เบสคำสิงห์สุดโด่งดังทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่ม patrick ปวริศหรือ patrick The One You Know รวมไปถึงข่าวดราม่าต่างๆที่ผ่านเข้ามา ซึ่งงานนี้สาวเบสก็จัดการได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีอารมณ์เหนื่อยๆนอยๆอยู่บ้าง ซึ่งงานนี้สาวเบสเองก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าได้เวลานอนแล้วสินะ และนอกจากนี้ยังได้อัปเดตตารางงานของตัวเอง โดยได้ระบุไว้ว่าถ่ายละคร 2 เรื่องจันทร์ถึงพุธ ถ่ายซีรีส์ 1 เรื่องพฤหัสถึงศุกร์ ถ่าย YouTube TikTok IG Facebook บวกตัดคลิปเสาร์อาทิตย์ รอก่อนนะแฟนๆ YouTube จะรีบลงคลิปค่ะ พร้อมอีโมจิรูปหัวใจและรูปไหว้ เรียกได้เลยค่ะว่าตอนนี้สาวเบสทำงานอย่างหนักมากๆจริงๆ เพราะขนาดเป็นภาพที่สาวเบสนำมาอัปเดตตารางงานยังเป็นอีกหนึ่งกองถ่ายที่สาวเบสต้องไปถ่ายละครอีกด้วยนั่นเองค่ะ ตอนนี้จะไม่ให้เรียกว่าซุปตาของประเทศไทยได้ยังไงกัน ถ้ามีงานเยอะขนาดนี้มั่นใจค่ะว่าปีหน้าจะได้เห็นสาวเบสจันทร์ถึงอาทิตย์อย่างแน่นอนค่ะ และจะต้องมีอีกหลายเรื่องมาติดต่อให้สาวเบสเล่นละครอีกแน่นอน เพราะสาวเบสถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเวลาเล่นบทไหนก็จะซ้อมเป็นอย่างดีรวมไปถึงอ่านบทและเข้าถึงอารมณ์ได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ รอชมผลงานของสาวเบสได้เลย และสาวเบสเองอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยมาแย่เอาค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีหนุ่มที่มาดูแลหัวใจอย่างหนุ่ม patrick แล้ว เหลือแค่ร่างกายของสาวเบสต้องดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ แฟนคลับเป็นห่วงเสมอรักสาวเบสมากๆ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ